สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ M-SLAZ นะครับผม150นะครับ สภาพสวยๆนะครับ แต่งมานิดหน่อยนะครับผมรูปทรงดูดีเลยนะครับคันนี้ รถพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม ชุดสีนะครับ เป็นสีเดิมนะครับ มีรอยขีดข่วน ตามการใช้งานนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับผมชุดสีนะครับ อันนี้มีคราบนิดหน่อยนะครับ รอยขีดข่วนนะครับ โดยรวมประมาณนี้ บังโคลนหน้านะครับ มีร้าวนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ มีรอยร้าวหน่อยนะครับ โดยรวมที่เหลือสวยๆนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ ท่อเดิมนะครับผม มาอยู่ 26,000 โลนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับเงียบๆนะครับ พร้อมท่อเดิม รถโดยรวมสวยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มีแค่ตำหนินิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งาน รอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็รอยร้าวตรง บังโคลนหน้านิดเดียวนะครับ โดยรวมเครื่องยนต์ดีมาก โดยรวมรถสะอาดดีนะครับ ยางก็ใหม่ๆเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 34,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ